สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่านสำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณสูตรมาครบสามตัวบน vs ชนหรือปะทะสูตรไม่เด่นร้อยสิบหน่วยบนให้ชมกันนะครับ แต่ก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจออะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ถ้าหากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย เก้าห้าหก โชคดีครับ ต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกันดูนะครับ ที่มาของตัวเลขก็คือ เอ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ขีดสามของตัวนี้เนาะ สี่ หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สอง ขีดสามนั่นเองเมื่อที่แล้วบวกหนึ่งเป็นหกมันจะได้ครบ ยังไม่เคยหลุดหลุดงวดเดียวที่แล้วเนาะ เมษอยู่ด้านบนเหลือสองกับสาม นอกนั้นลุ ไม่ใช้งานแล้วนะครับ หลุดหนึ่งงวด สามตัวงวดที่แล้วหลุดบวกหกบวกหนึ่งหกจะได้เป็นหกเก้าหกเองครบ มันเข้าตลอดมานะครับสามตัว สูตรวันนี้เข้าเก้ากับหกเหมือนกันมันได้สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่ง สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้าหนึ่งขีดหก บวกห้าได้หกมันทีนี้มันมันบวกอะไรบวกห้าได้เจ็ดก็จะเข้า เก้าเจ็ดแปดครบมันเองบวกห้าได้สี่ก็จะเข้าหกหก บวกห้าได้สามก็จะเข้าสามสองสี่มันจะได้ครบมันเอง โดยตำแหน่งเดียวกันด้วยอ่ะ ตำแหน่งนี้ก็มันเคยมา สามงวดแล้วนะตำแหน่งนี้นั่นเอง ตำแหน่งนี้เคยมาหนึ่งงวด นั่นเอง ตำแหน่งของศูนย์นี้เคยมาหนึ่งงวดตำแหน่งของศูนย์นี้เคยมาสามงวดแล้วนะเพื่อมาตำแหน่งเดิมแล้วก็เอามาพิจารณาด้วย แล้วก็ศูนย์ไม่เด่นร้อยสิบหน่วยบนนะครับ เมื่อที่แล้วพลาดไป ไม่เคยหลุดนะครับจับสองตัวบนตัวบนนั้นไม่เคยหลุดเนาะสูตรนี้ แม่สูตรหนึ่งสองสามสี่นะครับ หลุดงวดที่แล้วเลขเก้านะครับหลุดงวด A งวดที่ A สูตรที่สี่หลุดไปนะครับมาหลักสิบนี่ ไม่มาในสามตัวบน ระยะยาวแล้วนะครับเพิ่งหลุดสี่สูตรนี้เพิ่งหลุดสูตรที่สี่งวดเดียววันนี้ ไม่น่าจะหลุดซ้ำเพราะอะไรเพราะสูตรนี้มันมันตรงกับสูตรนี้นะมันยังไม่เคยหลุดนั่นเอง ก็จะใช้สี่สูตรเหมือนเดิมหรือใช้ใช้สามสูตรนี้ก็ได้ มีค่าเท่ากันเพราะมันชนกัน คัดออกเจ็ดสองศูนย์นั่นเองนะครับนั่นเอง มันจะคัด ที่มันชนกันได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าจะเป็น สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าผมคัด สองกับเจ็ดออกนั่นเองนะครับ อันนี้ ถ้าสองกับเจ็ดออกก็จะเหลืออยู่สามสี่ห้าหกแปดเก้านั่นเอง จะเหลืออยู่สามสี่ห้าหกแปดเก้าเอามาจับ สามตัวบนนั่นเองนะครับสามสี่ห้าหกแปดเก้านี้เอามาจับสามตัวบนได้ดังนี้นะครับ มันจับสองตัวบนก็ได้นะครับ แต่มันตรงกันกับใน อี พี ชุดมาครบสามตัวบนสองตัวบนเนาะได้ตัวเดียวกันเลยก็เลย จะไม่จับสองตัวบนจับเฉพาะสามตัวบนนะครับ นั่นเองนี่คือที่มาของนี้เนาะนั่นเอง นั่นเอง มีการจับก็จับทีละคู่เนาะ เอาสามคู่กับสี่ก่อนแล้วก็เอาห้าหกแปดเก้ามาต่อท้ายมันจะเป็นสามสี่ห้าสามสี่หกสามสี่แปดสามสี่เก้า สี่ห้าสามสี่หกสามสี่แปดสามสี่เก้านี่ ถ้าเอาสามสี่ เอาสามสี่แล้วก็คู่สามห้า เอาหกแปดเก้ามาต่อท้ายก็สามห้าหกสามห้าแปดสามห้าเก้าสามหกสามแปดสามห้าเก้าวิธีการจับเนาะสำหรับคนจับไม่เป็นอยากจับเนาะ สามห้าเจ็ดก็เอาสามหก แปดเก้ามาต่อท้ายสามหกแปดสามหกเก้า หกแปดสามหกเก้านั่นเองนะครับการจับเนาะ แล้วก็สามหกเจ็ดก็เอาสามแปด เก้ามาต่อท้ายเป็นสามแปดเก้าครับก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ สาม สามสุดท้ายแล้วเนาะสามแปด ตัวแรกกับสองสุดท้ายเรียบร้อยแล้วก็เอาตัวที่สองคือสี่ สี่ห้า เอาหกแปดเก้ามาต่อท้ายก็จะเป็น สี่ห้าหกสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้าสี่หกสี่ห้าแปดสี่ห้าเก้านั่นเอง พอต่อไปก็เป็นสี่หกก็แปดเก้ามาต่อท้ายก็เป็นสี่หกแปดสี่หกเก้าสี่หกแปดสี่หกเก้านั่นเองที่การจับ แล้วก็เป็นสี่แปดเก้าคือตัวนี้นั่นเอง แล้วก็จะเป็นห้าเนาะ ห้ากับหกเอาแปดเก้ามาต่อท้ายจะเป็นห้าหกแปดห้าหกเก้าห้าหกแปด ห้าหกเก้าคือตัวนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ห้าแปดเก้าก็คือตัวนี้นั่นเอง มันเหลือสามตัวสุดท้าย ก็หกแปดเก้าคือตัวนี้นั่นเอง ไม่ได้จับเบิ้ลหามนะถ้าจับเบิ้ลหามมันก็จะมากกว่านี้อีก เพิ่มมากเพิ่มอีกสามเท่าตัวนะ เพิ่ม คูณสามเลยนะมันเยอะกว่าธรรมดาอีกสามเท่าตัวนะรวมกันแล้วมันจะได้มากมากกว่านี้อีกสามเท่าตัวนี่ก็เลยไม่จับเบิ้ลหามเนาะ แต่ถ้าเป็นสองตัวจะจับเบิ้ลหามได้เบิ้ลหามมันจะน้อยกว่านี้สองถึงสามเท่าตัวนะมันต่างสลับกันกับสามตัวเลยเนาะ สลับกันกับสามตัวถ้าถ้าสองตัวจับเบิ้ลหามได้มันจะได้มันไม่เยอะมันจะน้อยกว่าธรรมดา ไม่เบิ้ลหามอีกแต่ถ้าจับ สามตัวเบิ้ลหามด้วยจะมากกว่าไม่เบิ้ลหามอีก สามเท่าตัวมันสลับกันนะก็เลยไม่สามตัวนี้จะไม่จับเบิ้ลหามจะจับเฉพาะสองตัวนะเบิ้ล สามตัวถ้าไม่เบิ้ลหามนะ สามตัวถ้าไม่เบิ้ลหามถ้าหกตัวนี้เข้าสามตัวไม่เบิ้ลหามสามตัวบนก็อยู่ในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับยี่สิบชุดนี้มาแน่นอนสามตัวบน แต่ว่าต้องมานะหกตัวนี้ต้องมีในสามตัวบนนะและไม่เบิ้ลหามด้วย ยี่สิบชุดนี้ก็จะมีสามตัวบนในกลุ่มนี้นั่นเองนะครับเนาะ และเทคนิคการจับของเราก็จะใช้แต้มใน อี พี ที่แล้วนะ เราจะใช้ แต้ม ร้อยสิบหน่วยตามสูตรนี้แล้วก็แต้ม ร้อยสิบร้อยหน่วยสิบหน่วยสองสูตรนี้เป็นห้าสูตรนี้มาคัดวัดดวง ในนี้นะครับเนาะ นั่นเองนะครับ มาคัดแล้วก็สาเหตุที่ผมคัดเอาหลักร้อย แปดกับเก้าก็คือจากนี้นะครับมันไม่เด่นเนาะ สองไม่เด่นในร้อยสิบหน่วยเลยผมคัดสองออกเนาะ ไม่เด่นในสามตำบลก็เลยคัดเลขสองออกอย่างนี้เนาะ ศูนย์ไม่เด่นใน สูตรไม่เด่นในสูตร ไม่เด่นในสูตรสามตำบลก็คัดออกนั่นเองเจ็ดไม่เด่นใน สามตำบลก็คัดออก ก็เหลือแปดกับเก้านั่นเองสาเหตุที่เหลือร้อยแปดกับเก้าเนาะเด่นแปดรองเก้าหลักร้อย ก็มาจากสูตรนี้นั่นเองไม่เด่นร้อยสิบหน่วยบน หลุดแค่งวดเดียวก็เลยคัดตัวนี้ออก เองนะถ้าสูตรไม่หลุดแปดกับเก้าจะมาหลักร้อยนั่นเองเป็นตัวเด่น ถ้าสูตรไม่เด่น นี้ไม่หลุดก็จะเหลือแปดร้อยที่เด่นที่สุดก็จะเหลือแปดกับเก้าเป็นเด่นหลักร้อยนั่นเองนะครับเนาะ นี่คือที่มา ของสูตร ไม่เด่นนั่นเองนะครับ ไม่เด่นร้อยสิบหน่วยคือตัวนี้เอง มันเลยคัดออกหลักร้อยก็จะเหลืออยู่แปดกับเก้านะ เอามาจับ ในพีในพีสรุปจะมาจับอีกทีหนึ่งแล้วจะจับ อี พีนี้ก่อน สามตัวบนเนาะ บวกกันแล้วได้ สามสี่ห้าเนาะ สามสี่ห้าบวกกันแล้วได้เท่าไหร่ สิบสองแต้มสองแต้มสองไม่ชนในนี้เนาะ แต้มสอง แต้มสองไม่ชนในร้อยสิบหน่วยเนาะอันนี้ ร้อยสิบหน่วย ก็เลยไม่เอาเนาะ สามสี่หกสิบสามมีนะครับมีสามมี สิบสามมี วงไม่ก่อนก็ได้เนาะ สามสี่แปดสิบห้า ไม่ชนนะครับ สามสามสี่เจ็ดเอ็ดสามสี่เก้าสิบหก แต้มหกชนนะครับ สามห้าหก สามห้าหกสิบสี่ ชนทำได้สิบหน่วยเนาะ สามห้าแปดสิบหก ชนนะครับ ห้าหกสิบหกชน สามห้าเก้าสิบเจ็ดชนนะครับ สามหกแปด สามหกแปดได้สิบเจ็ด ชนอยู่นะครับ สามหกเก้าได้สิบแปด ชนอยู่นะครับ สองสี่หกแปดไม่มีห้ากับสองแค่นั้นเนาะ สิบ มีนะครับ สิบห้าไม่ชนนะครับ สิบเจ็ดชนนะครับ สิบแปดชนนะครับ แปดชนเนาะ สิบ ซ้ำกันยังไงล่ะเนี่ย อันนี้ สิบเอ็ดชนนะครับเนี่ยก็ซ้ำงง อันนี้สิบเก้าชนนะครับไม่มีห้ากับสองอยู่เลยเนาะ สิบอันนี้ยี่สิบชน สิบสองไม่ชน สิบสามชน สี่ห้าเก้าแล้วมันก็จะต้องเป็น สี่หก แปดสี่หกเก้าสี่หกแปดสี่หกเก้าอ๋อตรงนี้เป็นเก้าเนี่ย ผิดตรงนี้เนาะ นี่เป็นเลขเก้าเลย นั่นเอง สี่หกเก้าก็เป็นแต้มเก้าแต้มเก้ามีนะครับ แต้มเก้ามีอยู่เนาะ อันนี้คือชนเด่นแต้มร้อยสิบหน่วยแล้วก็จะเอามาคัด อันนี้ให้ชนอีก ชนอีกสองสูตรด้วยจะเอาชนห้าสูตรทีเดียวเลย ชนห้าสูตรก็จะเป็น อันนี้ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีไหมห้าหกเจ็ดแปดเก้า อันนี้มีแต้มเจ็ด มีแต้มเจ็ดเนาะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเจ็ด สามสี่ได้เจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้ามีแต้มแปด มีแต้มแปดห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มแปดห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเก้าสามหกหกเก้าเนาะ ห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเก้าสามหกได้เก้าห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเจ็ด ห้าห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเก้า ห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเก้าห้าเจ็ดแปดเก้า ศูนย์ ศูนย์สองสี่ไม่มี ห้าหกเจ็ดแปดเก้าตัวนี้มีห้าเนาะ นี่เป็นเก้าเนาะ ห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเจ็ด ห้าเจ็ดแปดเก้ามี ห้าหกเจ็ดแปดเก้าไม่มีห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มห้าห้าเจ็ดแปดเก้า มีแต้มเจ็ดห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเจ็ด ห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเก้าห้าเจ็ดแปดเก้ามีแต้มเจ็ด มีแต้มเก้าอันนี้นะครับ และ สี่ห้าหก สี่ห้าหกเก้า นี่มาแต้มมีแต้มเก้าสี่ห้าหกเก้า สี่ห้าหกเก้า เจ็ด เก้ามี เลข สี่ห้าหกเก้า ไม่มีสี่ห้าหกเก้า เจ็ด สองสามไม่มีสี่ห้าหกเก้า แปดเก้ามี สี่ห้าหกเก้า สี่ห้าหกเก้าแปด หนึ่งไม่มีสี่ห้าหกเก้า แปดสองสี่มี สี่ห้าหกเก้าหกบวกแปดได้สี่มีเก้ามีสี่ห้าหกเก้ามีเก้ามี สี่ห้าหกเก้ามีหนึ่งมีสองมีเจ็ดมี สี่ห้าหกเก้ามีเก้ามี สี่ ห้าหกเก้ามีเก้า สี่ห้าหกเก้า มีเก้า สี่ห้าหกเก้า แปด สี่มีสี่ สี่ห้าหกเก้า มีศูนย์ สามมีห้ามีห้าเนาะ สี่ห้าหกเก้ามี สองมีสามมีเจ็ดไม่ได้ สี่ห้าหกเก้า สามมีสี่มี สี่ห้าหกเก้า ห้าหกเก้า มีสี่ มีห้าด้วยเต็มสี่เต็มห้า ห้าบวกเก้าได้สี่หกบวกเก้าได้ห้านั่นเอง สี่ห้าหกเก้าก็ได้สี่ สี่ห้าหกเก้ามีสี่มีห้า ตัวที่ชนทั้งหมดห้าสูตรเนาะก็จะเป็น ในวงกลมกับสองจุดเนาะเราจะชนจะชนทุก อี พี เนาะ ในวงกลม ในวงกลมอีกสองจุดเนาะจะเป็นชุดเด่นในกลุ่มนี้นะ เอง ในวงกลมอีกสองจุดเนาะ ในวงกลมอีกสองจุด ในวงกลมอีกสองจุดนั่นเองครับ นี่จะเป็นเก้าเนาะ สี่หกเก้า ในวงกลมอีกสองจุดนั่นเองนะครับ นี่เป็นชุดเด่นสุดแล้วเนาะ และทำว่าถ้าเราร้อยเราเข้าเนาะ ถ้ามีติดแปดกับเก้าเป็นหลักร้อยเนาะติดแปดกับเก้าคือหลักร้อยใช่ไหม ก็จะเอาที่ติดแปดกับเก้าเป็นตัวเด่นเอง แปด เก้าติดแปดกับติดเก้าเนาะ แปด แปด เก้านั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปคัดในบทสรุปอีกหนึ่งครั้งมันจะได้น้อยชุดเนาะสรุป สรุปให้ตามนี้นะครับ สามตัวบน ที่เด่นสมมติจะเป็นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุดนี้นะครับเจ็ดชุดนี้เป็นสีส้มเนาะเจ็ดชุดนี้ นั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เป็น อี พี ที่สิบเจ็ดแล้วนะครับใครไม่ทันคลิปไหนก็ให้กดที่ชื่อช่องสูตรหวยไทยเก้าห้าหกนะครับ ถ้ากดเข้ามาวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับมีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้นได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกๆท่าน จงโชคดีครับ